สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะจ่ายบิลค่าโทรศัพท์ของ AIS กันค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นค่าโทรศัพท์นะคะหรือว่าค่าเน็ตบ้านเนี่ยก็สามารถจ่ายได้นะคะผ่านตัวแอปพลิเคชันของเขาเลยค่ะทุกคนกับตัว My AIS นั่นเองค่ะโดยขั้นตอนในวันนี้นะคะจะต้องกดอะไรบ้างไปที่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้พลอยพาไปทำกันทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครพร้อมแล้วนะคะสามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์ค่ะกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน My AIS นะคะแล้วเดี๋ยวเข้าไปชำระบิลพร้อมกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะกดลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกแล้วนะคะก็ทำการดาวน์โหลดแอป My AIS ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เข้าสู่ระบบกันค่ะโดยเรานะคะจะเข้ามาที่หน้าหลักแบบนี้นั่นเองค่ะทุกคนพอเราเข้ามาที่หน้าหลักแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจ่ายนะคะตัวแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะคะไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตมือถือหรือว่าอินเทอร์เน็ตบ้านนะคะให้เราเนี่ยเข้ามาที่คำว่าแพ็กเกจตรงนี้เลยค่ะทีนี้นะคะพอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะทุกคนนะเขาจะมีเขียนว่ายอดค้างชำระค่ะทุกคนเราเนี่ยก็กดคำว่าจ่ายบิลตรงนี้ไปได้เลยค่ะโดยพอเรากดจ่ายบิลแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยจะขึ้นมานะคะทั้งเบอร์ที่เรามีตัวเน็ตบ้านนะคะเน็ตมือถือเนี่ยจะขึ้นมาทั้งหมดเลยโดยถ้าเป็นตัว AIS Fiber นะคะก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเน็ตบ้านค่ะแต่ว่าถ้าเป็น AIS ปกติตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเน็ตมือถือนั่นเองค่ะโดยในวันนี้นะคะบิลที่พลอยจะมาจ่ายกันนะคะจะเป็นบิลของเน็ตบ้านนั่นเองค่ะพลอยก็จะกดติ๊กถูกนะคะไปที่ยอดที่พลอยต้องการชำระเลยนะหลังจากนั้นนะคะก็กดที่คำว่าชำระเงินนั่นเองค่ะพอเรานะคะกดที่ชำระเงินแล้วนะคะเขาเนี่ยก็จะมีนะคะตัวธนาคารนะคะต่างๆหรือว่ารูปแบบการชำระเงินต่างๆมาให้เราเลือกค่ะซึ่งในวันนี้นะคะพลอยจะเลือกชำระนะคะผ่านตัวบัตรเครดิตนั่นเองนะคะพลอยก็จะกดเลือกไปเลยนะคะแล้วก็กดคำว่าชำระเงินค่ะหลังจากที่เรานะคะกดชำระเงินนะคะถ้าใครเป็นบัตรเครดิตแบบพลอยนะคะเขาเนี่ยก็จะให้ใส่พวกเลขบัตรเครดิตนะคะวันหมดอายุนะคะแล้วก็ CVC ต่างๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็ใส่ข้อมูลตรงนี้นะคะแล้วก็กดชำระเงินให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะโอเคค่ะทุกคนแล้วเมื่อกี้นะคะพลอยเนี่ยก็ได้กดใส่เลขบัตรนะคะแล้วก็ใส่ SMS อะไรต่างๆเรียบร้อยนะคะจนตอนนี้ค่ะพลอยเนี่ยได้ชำระบิลนะคะค่าบริการ AIS Fiber นะคะที่เป็นเน็ตบ้านเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะเขียนเลยค่ะว่าชำระค่าบริการเรียบร้อยนะคะยอดชำระเท่านี้นะคะช่องทางที่พลอยจ่ายไปก็คือเป็นตัวบัตรมาสเตอร์การ์ดนั่นเองนะคะชำระวันที่เท่านี้นะคะเท่านี้นะคะเพื่อนๆเราเนี่ยก็สามารถจ่ายบิลนะคะค่าโทรศัพท์นะคะค่าเน็ตบ้านต่างๆนะคะผ่านแอป My AIS ได้แล้วค่ะบอกเลยนะคะว่าวิธีนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยเพื่อนๆคนไหนที่กำลังอยากจะจ่ายบิลอยู่นะคะลองเข้าแล้วก็ดาวน์โหลดแอป My AIS กันได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้นะคะใครที่อยากดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน My AIS นะคะกดผ่านลิงก์ด้านล่างของพลอยได้เลยนะคะทุกคนนะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะในคลิปหน้าเนี่ยพลอยจะไปสอนนะคะวิธีการตั้งการชำระเงินแบบอัตโนมัตินะคะก็คือทุกๆเดือนนะคะเขาจะตัดเลยตัดเลยนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ลืมชำระบิลค่าโทรศัพท์จะต้องทำยังไงนะคะเดี๋ยวในคลิปหน้าไปบอกกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย